สวัสดีครับ พบกับช่อง The Garage Master ครับ วันนี้นำเสนอเรื่องการล้างท่อไอดีนะครับ หลายคนถามว่ามันคุ้มไหมนะครับกับการเสียเงินนะครับในการล้างท่อไอดีนะครับ บางคนบอกว่ามันคุ้มเพราะว่าเครื่องยนต์จะสะอาดนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ดีประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงลดควันดำนะครับ บางคนบอกว่าไม่มีความจำเป็นนะครับ ใช้งานไปยาวๆเลยไม่มีผลนะครับ วันนี้เรามัดรวมนะครับทั้งตัว Mitsubishi Triton Mitsubishi PajeroSport นะครับกับเครื่องยนต์ 4N15 นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ของเราครับกับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ คันนี้นะครับเป็น Pajero นะครับใช้มา140,000นะครับส่วน Triton สีส้มเนี่ยนะฮะใช้มาประมาณ 6-7 หมื่นกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าหลังจากที่ท่านเจ้าของรถนำเข้ามานะครับเราจะมาเปิดนะครับดูท่อ ID นะครับเริ่มที่ Triton ก่อนนะครับคันนี้เป็นปีโฉม 2020 นะครับ ก็วิ่งมา 70,000 กิโลไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเราแกะมาดูครับว่าสภาพของท่อ ID นะครับและระบบ EGR นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับในสภาพการใช้งานนะครับนี่ออกมาแล้วครับ โอ้โหเขม่าค่อนข้างเยอะเลยนะฮะไม่น่าเชื่อนี่คือสภาพของรถที่ใช้งานมาเพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรนะครับ ค่อนข้างเขม่าหนาเลยนะครับ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานครับถ้าขับช้าขับสั้นนะครับก็อาจจะเกิดเขม่าได้นะครับหรือเกิดในสภาวะของการทำงานของ EGR นะครับที่เปิดให้เอาไอเสียกลับมาเผาไหม้ซ้ำในปริมาณที่มากนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานครับถ้าคันไหนที่ใช้งานวิ่งทางยาวนะครับเครื่องยนต์จะสะอาดเขม่าจะไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่นะครับคันนี้เราแกะออกมาแล้วนะปรากฏว่าถึงแม้เลขไมล์จะวิ่งแค่ประมาณ 6-7 หมื่นกิโลเมตรนะครับแต่ค่อนข้างสกปรกครับเขม่าแข็งที่เป็นเขม่าคาร์บอนเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจำนวนมากครับทั้งบริเวณท่อ ID นะครับแล้วก็บริเวณพอร์ต ID ครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังตรวจสอบและทำความสะอาดบริเวณพอร์ต ID นะครับส่วนอีกทางหนึ่งนะครับก็นำเอาตัวท่อ ID เนี่ยไปล้างนะครับพร้อมกับชุด EGR นะครับเอาไปล้างนะครับด้วยเครื่องนะครับ ทำความสะอาดนะครับให้ออกมาใสปิ้งเลยนะครับตอนนี้เราก็ทำการเก็บงานไปเรื่อยๆครับที่บริเวณพอร์ต ID นะครับที่บริเวณช่องพอร์ตเนี่ยนะครับก็จะมีเศษเขม่านะครับเกาะติดอยู่นะครับซึ่งโอเคเขม่าที่เยอะนะครับมาจากตัวระบบ EGR นั่นเองครับแล้วก็ฝุ่นผงนะครับที่เกิดรวมตัวกันนะครับนี่คือสภาพหลังจากที่เราล้างท่อ ID มาแล้วนะครับปรากฏว่า สภาพท่อ ID นะครับใหม่กิ๊บเลยนะครับถือว่าโอเคมากๆเลยอันนี้มีผลมากๆเลยกับการใช้งานครับคันนี้เรานอกจากการล้างท่อ ID แล้วนะครับเราจะทำการอุด EGR ไปด้วยเลยครับแต่ว่าไม่ได้มีการปรับจูนอะไรนะครับสำหรับคันนี้ใน Triton นะครับโฉม 2020 นี้นะครับก็ใช้งานแบบ standard ครับก่อนหน้านี้ท่านเจ้าของรถบอกว่ารถมีอาการสะดุดนะครับโดยเฉพาะวิ่งที่ความเร็วประมาณ 1,500 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีนะครับเดินคันเร่งเนียนๆเนี่ยนะครับไม่ได้กดคันเร่งหนักนะครับเดินไปแบบ cruising เนี่ยนะฮะก็จะเกิดอาการสะดุดนะครับให้รู้สึกนะครับแต่ว่าหลังจากที่ทำไปนะครับท่านเจ้าของรถบอกว่าหายครับโอเคถือว่าจบอีกคันหนึ่งครับ Mitsubishi PajeroSport นะครับคันนี้เป็นโฉม 2016 นะครับใช้งานก็คือใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับแล้วก็วิ่งสั้นนะครับ สภาพนะครับท่อ ID จะสกปรกแค่ไหนเดี๋ยวเราเปิดออกมาดูครับก็แน่นอนครับขั้นตอนทำเหมือนกันครับถอดท่อ ID ออกมานะครับที่เป็นลักษณะของท่อ ID รวมนะครับไม่ได้เป็นแยกแล้วนะครับเห็นไหมครับว่ารถยนต์รุ่นใหม่นะครับท่อ ID จะเป็นลักษณะแบบรวมแบบนี้นะครับทุกสูบนะครับทุกพอจะมารวมอยู่นะครับที่ท่อ ID นะครับ นี่นะฮะเขม่าก็ถือว่าเกาะอยู่พอสมควรนะครับกับระยะแสนกว่าๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับกับปริมาณตัวเขม่าแล้วก็ไอน้ำมันเครื่องที่มันเกาะอยู่นะครับความสกปรกก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ มาดูที่พอร์ต ID นะครับก็จะมีลักษณะของตัวเขม่าดำนะครับที่เกาะอยู่พอสมควรนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับทั้งตัวบริเวณท่อ ID และก็พอร์ต ID ครับ เราจะใช้ตัว มีดขูดนะครับขูดเขม่าแข็งๆออกมาก่อนแล้วก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับแรงสูงนะครับดูดเอาเขม่าที่เราทำความสะอาดไว้เนี่ยหลุดออกมานะครับไม่ให้เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็นี่คือในส่วนของตัวท่อ ID ครับหลังจากที่เราขูดเขม่าแข็งออกไปแล้วนะครับก็จะมีบางส่วนที่เกาะติดอยู่ที่บริเวณท่อ ID ครับก็จะต้องใช้นะครับน้ำมันน้ำยาของเราเนี่ยนะครับขูดออกมานะครับทำให้มันออกได้ง่ายขึ้นนะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะใช้การขูดนะครับที่เป็นเขม่าแข็งคาร์บอนเนี่ยออกมาก่อนนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะใช้น้ำยานะครับแช่น้ำยาแล้วก็ทำความสะอาดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้ปืนแรงดันนะครับยิงนะครับเพื่อทำให้ตัวคราบเขม่าที่มันเกาะฝังแน่นเนี่ยนะครับมันหลุดออกมานะครับด้วย ใช้แรงน้ำแรงดันสูงนะครับนี่ก็คือเขม่าที่เกาะในชุด EGR ครับเห็นไหมครับเขม่าแข็งแบบนี้นะครับเมื่อมันอยู่ในเครื่องยนต์นะครับแน่นอนว่าเครื่องยนต์สกปรกแน่ๆเลยแล้วก็จะมีบางส่วนที่กลับเข้าไปนะครับทำร้ายเครื่องยนต์ครับเขม่าแข็งๆแบบนี้ค่อนข้างอันตรายกับเครื่องยนต์ครับเพราะว่ามันมีความแข็งนะครับหลังจากทำการล้างท่อ ID ไปแล้วเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับว่าใสปิ้งเลยนะครับเหมือนกันนะครับทั้ง2คันประกอบนะครับชุดท่อ ID กลับเข้าไปครับชุดประเก็นต่างๆนะครับมีการตรวจเช็คแล้วก็ทำการ เปลี่ยนนะครับ คันนี้นะครับพิเศษเลยเราทำการอุด EGR ด้วยนะครับท่านเจ้าของรถบอกว่าอยากอุด EGR ด้วยนะครับเราก็จะทำการอุดนะครับแล้วก็ทำการจูนด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ PajeroSport นะครับใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับหลักกิโลเมตรก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ทำการล้าง ID นะครับอุด EGR แล้วก็ทำการจูน up นะครับจูน ECU เน้นใน step ใช้งานครับเราทำการดูดข้อมูลออกมานะครับแล้วทำการแก้ไขไฟล์นะครับในตารางต่างๆนะครับที่ทำให้เกิดสมรรถนะที่ดีขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับเราทำการจูน up นะครับอยู่ในค่ามาตรฐานนะครับระบบการ safety ทุกอย่างยังมีอยู่นะครับตรวจสอบไส้กรองอากาศนะครับก็ดำแล้วนะครับเราจัดการเปลี่ยนไส้กรองอากาศใหม่นะครับนอกจากนั้นนะครับไส้กรองโซล่านะครับเราก็ทำการเปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับทำการ reset ไปเลยทีเดียวนะครับหลังจากการใช้งานนะครับ นอกจากนั้นคันนี้พิเศษครับมีการล้างตรงระบบหัวฉีดด้วยนะครับด้วยน้ำยาสูตร Deep Clean นะครับที่จะช่วยทำความสะอาดนะครับหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับเรามาตรวจค่านะครับต่างๆนะครับที่เป็น3ค่าหลักก็คือค่า Airflow นะครับ ค่าแรงดันในราง common rail นะครับแล้วก็ค่าแรงดันท่อ ID ครับปรากฏว่าเครื่องยนต์นะครับติดนะครับเดินนิ่มนะครับแล้วก็ในการเร่งรอบต่างๆนะครับก็คือว่าเสียงเครื่องยนต์เนี่ยนะครับแตกต่างจากชัดเจนเลยครับจากก่อนทำกับหลังทำนะครับเดี๋ยวเราจะ road test นะครับออกไปวิ่งทดสอบกันนะครับ การขับขี่นะครับหลังจากทำการจูนแล้วก็ทำการ แก้ไขไฟล์แล้วนะครับรวมทั้งการล้างท่อไอดีแล้วนะครับความแตกต่างชัดเจนครับคันเร่งนะครับติดไวนะครับอัตราการ boost นะครับค่อนข้างไวนะครับขับกระชับขึ้นกว่าเดิมเยอะมากครับเพราะว่าข้อเสียของ Pajero Sport เครื่อง
ความเร็ว ที่ จำกัด
4N15 นี่ก็คือต้นคันเร่งหัวคันเร่งค่อนข้างยานนะครับค่อนข้างช้านะครับเราปรับจูนให้อยู่ในค่าที่ดีนะครับ
ความเร็ว
ขับและตอบสนองดีไม่ไวจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่อืดเหมือนเดิมนะครับเราแก้ไขปัญหาในเรื่องของการอืดนะครับที่รอบต้นนะครับตอนนี้แตะปุ๊บนะครับ
ที่จำกัดเท่ากับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
boost ติดเลยนะครับก็ถือว่าขับได้ง่ายและก็สบายมากขึ้นนะครับรถขนาดใหญ่นะครับถ้าสมมติว่าติด boost ไวนะครับแล้วก็ขับในคันเร่งกระชับกระชับนี่ก็ถือว่าขับง่ายครับไม่เหนื่อยนะครับ
ความเร็ว ที่จำกัด
สำหรับทั้ง2คันนะครับก็ทำการล้างท่อไอดีเรียบร้อยครับถัง Triton นะครับโฉม 2020 นะครับที่เราทำการล้างท่อไอดีนะครับแล้วก็ Mitsubishi Pajero Sport นะครับที่เราทำการล้างท่อ ไอดี อุด EGR แล้วก็ทำการ tune up นะครับ Remap ECU ครับทั้ง 2 คันใช้เครื่องยนต์บล็อก 4N15 นะครับก็ถือว่าจบงานนะครับในการล้างท่อไอดีนะครับแล้วก็การเก็บงานต่างๆคันนี้ทั้ง 2 คันนะครับก็ถือว่าโอเค happy ครับโอเคครับกลับบ้านได้ครับขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master และใน EP ต่อไปนะครับเราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับเราเน้นการไล่รถจบนะครับ